พระคุณท่านทุกรูป ด้วยความเคารพอย่างสูงครับ กราบเรียนพลอากาศเอกยุทธพงศ์กิติขจร ท่านประธานในพิธี สวัสดี ท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานพระราชทานเพลิงศพทุกท่านนะครับ ก่อนที่จะประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพแพทย์หญิงสมรวยสุขเสงี่ยม ทางคณะเจ้าภาพขอกราบเรียนเชิญผู้ที่มีรายนามดังต่อไปนี้นะครับได้ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าไตรบังสกุลตามลำดับ ท่านที่หนึ่งขอกราบเรียนเชิญคุณเศรษฐาทวีสินได้ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าไตรบังสกุล ขอกราบเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพครับ กราบอาราธนาพระคุณเจ้าวัดท่าทองหนึ่งรูปได้เมตตาเป็นองค์ชนาผ้าไตรบังสกุล ลำดับท่านที่สองขอกราบเรียนเชิญคุณสรัญเพ็ญชาติผู้แทนพลเรือตรี ชาโนเพ็ญชาติได้ให้เกียรติขึ้นทอดพระไตรบังสกุล ขอกราบเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพครับ กราบอาราธนาพระคุณเจ้าวัดท่าทองหนึ่งรูปได้เมตตาเป็นองค์ชนาพระไตรบังสกุล ลำดับท่านที่สาม ขอกราบเรียนเชิญคุณฤทธิ์ธีระโกเมนได้ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าไตรบังสกุล ขอกราบเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพครับ กราบอาราธนา พระคุณเจ้าวัดท่าทองหนึ่งรูปได้เมตตาเป็นองค์ชนาผ้าไตรบังสกุล ลำดับท่านที่สี่ ขอกราบเรียนเชิญคุณอมเรศศิลาอ่อนได้ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าไตรบังสกุล ขอกราบเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพครับ กราบ อาราธนาพระคุณเจ้าวัดท่าทองหนึ่งรูปได้เมตตาเป็นองค์ชนาผ้าไตรบังสกุล
จะพูดกับเธอ